ご注意ください。電車とホームの間が広く空いています。お足元にご注意ください。
โคตรน่ารักเลย ตอนนี้นะคะเราจะไปอาราชิยาม่ากัน เดี๋ยวรอรถไฟก่อน คลาสสิกมากอะ
เหมือนจะมาจากทางนี้นะแล้วไปทางนู้น
รถไฟขบวนนี้นะคะ ไปอาราชิยาม่าก็คือคลาสสิกสุดๆอะทุกคนคือมันเล็กเหมือนแบบรถบัสเลยอะ
น่ารักดี
แต่มันวิ่งอยู่บนรางรถไฟน่ารักมาก การเดินทางไปยังอาราชิยาม่าเราสองคนใช้ Google Maps ในการนำทางนะคะ โดยมีการใช้บัตร ICOCA ขึ้นรถไฟไปโลดเลยค่ะ
ก็คือ
ถึงแล้วนะคะ สถานีอาราชิยาม่าเมื่อกี้เรานั่งรถรางมาคือน่ารักมากๆเลยอะ
<laughs> จะงงๆหน่อยตอนจ่ายตังค์นะ คือเขาให้จ่ายตอนออก
เดี๋ยวเรา จะเดินไปตรงโน้น
ไปเข้าป่าไผ่
มีอะไร ไปป่าไผ่กันค่ะ
เตรียมดูคนเป็นล้าน ว้าวกลิ่นหอมมาก
มาถึงทางเข้าป่าไผ่อาราชิยาม่าแล้วนะคะ ตอนนี้คือเรามาวันเสาร์แล้วก็มาตอนเที่ยงนะคะ
เห็นคิวไผ่ ทำใจนะทำวันเสาร์อะ
คนแอบเยอะมากๆเลยอะ ด้านหน้านี่มันมีความเป็นไผ่แล้วอะทุกคน
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ทางเข้าจริงๆของป่าไผ่อาราชิยาม่า สวยไหมทุกคน
ใช่
คนแอบเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันต่อไป
ว้าว เราต้องถ่ายกับ background มากกว่าถ่ายกับแนวไผ่
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในป่าไผ่แล้วบรรยากาศก็คือหนาวมากเลยอะ
เย็นมาก
แต่ถ้าใครอะแบบว่าอยากจะแบบท่องเที่ยวแบบ private ขึ้นรูปเลย มันมีแท็กพิเศษอะ
ใช่
ก็คือซื้อรถเขาเรียกว่าอะไรรถเข็นของเขาอะมันก็จะได้เป็นแท็กพิเศษ
รถลาก ใช่ไหม ดูสวยดีนะคุณจะได้ประสบการณ์แปลกใหม่
แต่ของเราก็คือเดิน ปกติกับคนอื่น
วันนี้เจอคนเยอะแน่ๆนะครับ
อาราชิยาม่าตั้งอยู่ทางตะวันตกของเมืองเกียวโต เป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติอันงดงาม อย่างเส้นทางป่าไผ่ บริเวณอาราชิยาม่ายังเต็มไปด้วยคาเฟ่ที่มีบรรยากาศที่ดีมากๆ เหมาะแก่การพักผ่อน และร้านอาหารตลอดเส้นทางเลยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่กันเลยนะ หนาวเวอร์ทุกคน จริงๆป่าไผ่มันแบบสั้นนิดเดียวเองอะ
ใช่ น่าจะเป็นของเขตวัดอะไรสักอย่างนั่นแหละ
เราจะไปไหนต่ออ่ะ
เนี่ยรู้สึกว่าซากาโนะอะไรเทนอะขึ้นอะไรประมาณเนี้ยผ่านด่านประมาณเนี้ยแต่เราไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่าตั๋วเต็ม
เออเศร้าเนอะทุกคน
ต้อง
เดี๋ยวนะคะเราจะแวะมาขอพรกันตรงนี้สักหน่อยนะคะอยู่ตรงทางเข้าป่าไผ่เลย
อืม อืม
อันนี้พี่นัทก็คือแผนกสายหาความรู้มากนะคะ <laughs> ต้องดูทุกที่ว่ามันคืออะไร จริงๆที่นี่ก็สวยมากนะคะ แต่วันนี้มาคนแอบเยอะไปหน่อย ถ้าสมมติว่ามาวันธรรมดาคนน่าจะไม่เยอะหรือว่ามาเช้าๆ แต่สวยถ่ายรูปสวยมากนะคะ แนะนำเลย มาทั้งทีก็ต้องมาอาราชิยามะ
แต่อยากเข้าห้องน้ำก่อนถ้าไปห้องน้ำอ่ะมันไปได้
อันนี้สายดูป้ายอีกแล้ว <laughs> เราคือเป็นสายไม่ดูอะไรเลย มากินปลาอีกแล้ว ชีสทอด
กลัวมันแตกอ่ะ
เอาเลย
อือหือ
เป็นไง
อร่อย
ขอดูด้านในหน่อยดิโอ้
มันคือชีสมันไม่ได้ชีสเหนียวไม่ได้ชีสเค็มด้วยชีสหยุ่ย
ไอติมรักมักน่ารักอ่ะ
ๆอืมโดนตกเพราะความน่ารักมากกว่าความหิวใช่ไหม
เราซื้อตั้งสองอัน
อืมเย่ไม่มีที่นั่งกินอ่ะโดนแย่งไปที่นั่งเย่กินเลย
มาแล้วเป็นทงคัตสึหมู
อืมแน่นๆอืมน้ำใสไหม
เออน้ำถ้าว่ายตอนนี้ก็คือ
ทำไม
หนาวตายเลย
<laughs> แดดดีนะ
สะพานโฮเกสึ
ก็คือสะพานนี้แหละอืมน้ำแห้งหน่อยนะช่วงนี้
เดินเล่นในป่าไผ่เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะไปกันที่สะพานวาตาระซึกิบาชิ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากป่าไผ่เลยนะคะ สามารถเดินออกมาได้แป๊บเดียวก็ถึงค่ะ สะพานนี้เนี่ยเป็นสะพานที่ยาว 155 เมตรนะคะ ก็จะมีบรรยากาศที่แบบสวยมากๆ แล้วก็เราเห็นนะคะ มีคนนั่งพายเรืออยู่ด้วย บรรยากาศดีสุดๆ มีคนพายเรืออยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
นะ
เห็นไหมสีน้ำตาล
อ๋อเขาอาจจะจับปลาอยู่
อ้าวเขาไม่ได้พายเรือเล่นหรอพายเรือเล่นหรอ
อ๋อพายเรือเล่น
เฮ้ย ต่อไปนะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ย่านกิออนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอเพื่อนของพี่นัทเอานะคะ
เออ
ก็การเดินทางนะคะจากอาราชิยาม่าก็เปิด Google Map มาเลยทุกคน คือมันเดินทางง่ายมากๆเนาะ
อืม ตาม Google Maps ได้คุณก็ไม่หลง
ใช่ เพราะว่าทริปนี้เรายังไม่หลงเลยนะคะ เพราะว่าเรามี Google Map แบบคนก็คือพี่นัทนั่นเอง <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ตรงนู้นนะคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะจากอาราชิยาม่าเรากำลังข้ามไปที่กิออนกันนะจ้า คือข้างๆนี่คือวิวสวยมากเลยเห็นไหมทุกคน <laughs> เป็นพื้นที่ริมแม่น้ำนะคะ เขาก็จะมีคนญี่ปุ่นมาแบบมานั่งเล่นมาปั่นจักรยานตรงเนี้ย
เออ โนบิตะกับ
น่าร
ใจแอนัโนบิตะกับใจแอนก็จะ
ก จีบกันตรงนี้เหรอ
เล่นไม่เล่นเบสบอลกับริมน้ำอย่างเดียว
อ๋อ
เกี่ยวอะไรวะ
ไปเรื่อยบรรยากาศคือน่ารักมากๆอะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปหาร้านอาหารกินกัน มันเหมือนเข้ามาในแบบบ้านของประเทศญี่ปุ่น คือความญี่ปุ่นคือมีความคิวอะ เฮ้ยเห็นไหม แล้วก็ด้านหลังเป็นภูเขานะคะ บรรยากาศดีมาก
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็เลย
ต่างกันมากเลย
ดูดิดูดิ ทำไมมีคนดักเรา
ซ้ายหรือขวา
เนี่ยเพื่อนอยู่ตรงมุมเนี่ย นี่ไง ฮัลโหล
เขาเจอเพื่อนแล้ว
เย้ ทำไมมาเลยเนี่ย กูเดินมาจากฝั่ง
เขาดูมากันทุกคน นี่นะคะร้าน Second Street มือสองที่แนะนำเลย มีหลายสาขานะคะ มากทุกคน
ขอไปเยี่ยวที่เดิม
ของเยอะมากเลยนะคะ แบบหลุย เนี่ย อันเนี้ย Canada Goose อะที่แบบ
อืมคนจีนชอบซื้อมากเลย
เขาฮิตกันอะ กี่บาทวะเธอดูดิ แสน
เข้าใจละทำไมถึงอยากได้
แล้วก็มีหลายยี่ห้อเลย มีกุชชี่ มีชาแนลนะคะ
นี่20,000 30,000หยวนเอ้ย30,000เยน
ตำแล้วค่ะ มาช้อปปิ้งนะคะ คนนี้ได้นะคะ ได้ Second Street นะคะ
คนนี้ได้คืออะไรคนนี้ได้
เป็น คนนี้ได้นะคะ
คนนี้
คือเขามีของขายเยอะมากๆทุกคน
ฉันไม่เกี่ยว
มีของมือสอง แล้วแบบสภาพมันก็ยังโอเคอยู่อะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครจะมาเที่ยว Second Street นะคะ คนเมาดู map นะคะทุกคน
ไม่ขึ้น
เดินดีๆ ตื่นมานำท กลับมากินข้าวที่ย่านโดทงโบริอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทอดๆอะที่มันเป็นไม้ๆร้านลุงหนวดตรงเนี้ย
อืม
สังเกตง่ายมาก แต่ตอนนี้คือรอคิวแบบนานอยู่นะ น่าจะนานไหมน่าจะ
เดี๋ยวเราจับเวลา
เดี๋ยวกี่นาทีเดี๋ยวบอก
เออ
บิ มีอะไรบ้างอ่ะสั่งมา9ไม้เลยค่ะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร เดี๋ยวมาลองก่อน
อืม ระวังร้อนเด้อ
กินซูชิดีกว่า อะไรอ่ะ
ไข่
อ๋อไข่
อืม จริงๆเขามี
น้ำขาหมู
เอออร่อยมากแต่ก็หมดไปแล้วนะไม่ทันถ่าย
อร่อยนะคะร้านลุงหนวด เดี๋ยวเราจะมากินร้านนี้นะคะ ร้านปลาหมึกคือคนต่อคิวเยอะมากๆเลยอ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ยทุกคน
ริมแม่น้ำ
ริมแม่น้ำนะคะ อยู่ข้างๆร้านราเมง น่ากินมาก
ช่างแม่งเจ้าที่สองที่ลองถัดจาก
ร้านนี้
ปลาหมึก ไม่ร้อนเหรอ
<laughs> ร้อนมาก
ควันออกปาก <laughs>
ร้อนมากอ่ะ
รสชาติต่างกันไหม
ไม่ต่างอ่ะ คล้ายๆกันเลย แป้งนิ่มๆเหมือนกันอ่ะ หรือว่าที่นี่มันคือแบบแป้งนิ่มวะ
original เขาอาจจะเป็นแป้งอย่างนี้ก็ได้ เมืองไทยอะแป้
ที่ไทยยังกรอบ
งเป็นลูกชิ้นเลย ดูสิมันจะเป็นแบบแป้งเหลวๆอย่างนี้นะทุกคน
<laughs> อืม
ก็คือ original เขาเป็นแบบนี้ หรือเปล่า อันนี้คือติดเมืองไทยนะฮะ ต้องการแป้งแข็งๆ
อันนี้คือวิธีเติมเงินนะคะ บัตร ICOCA
มันก็จะมีช่องบอกอยู่ว่าให้ใส่อะไรเท่าไหร่
เติมเงินตามตู้แบบปกติเลยค่ะ
แล้วก็เลือกได้จะเติม2,000
แล้วก็เลือก นี่เติมเรียบร้อย
โอเค บัตรมีค่า
รถมาข้างหลัง เรากำลังจะเดินทางไปที่นาราพาร์คนะคะ ก็มาลงสถานีนาราเคนทัตสึหรือเปล่า <laughs> ชินเทสึนะคะ
เค คินเทสึ นาราลายสุดสาย
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่สวนกันนะคะ
ใช่ เราจะไปแบบเวอร์ชั่นคนประสบภัยอีกแล้วนะฮะ เดินอย่างเดียว ออกมาจะเจออันนี้ก่อน แล้วก็เหมือนจะมุ่งไปทางนู้น เออ ส่วนใหญ่ก็จะเปิด Open 11 น่าจะประมาณ10เอง เราจะมาฝากท้องกันที่นี่ก่อนดีไหม
ไม่รู้ว่าร้านเปิดหรือเปล่า
แต่ต้องดูแหละฉันว่าต้องมีเปิดบ้างเพราะมีคนเดินของกินออกมาแล้ว ฝากท้องที่นี่เติมแรงกันก่อนนะทุกคน เหมือนร้านนี้ที่เรามากินนะเป็นทงคัตสึที่ต้องทำน้ำจิ้มเองน้ำดิบเอง เขาบอกให้บดงาขาว
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่ บดจนกว่าจะพอใจ นี่เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเอาน้ำจิ้มนี้เท ดิบเยอะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เทฉันด้วย พอก่อน แล้วคราวนี้ก็เอาอันนี้จุ่มอันนี้แล้วอันนี้สำหรับข้างบนนี่แล้วเขาก็ให้ปรุงเอาเองนะ Self-service นะร้านนี้แต่น่ารักดีอ่ะมันดูมีกิมมิคให้ทำ กิน โอ้ยกุ้ง
ดิบดิบ
อ่ะแล้วเธอไม่คนน้ำจิ้มก่อนเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
อร่อยไหม
อร่อย
กินแล้วนะ อัตอิตาดากิมาสอะไรนะ
เรากำลังเดินทางไปที่นาราพานะคะ ก็เดินจากสถานีประมาณ6 นาทีเท่านั้นนะคะ
อืมก็นี่คือกินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เดินออกมาเลยจากตรงนี้นิดเดียว
เดินตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะถึง ไปกัน
ไป
อาหารกวางอะค่ะ200 เยน อ้ำสิ อ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำเจอน้อนแล้วน้อนไม่มีเขาอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะ
อืม ก็โปรเทคมั้งใช่ก็น่าจะกัน
เขาโดนตัดปะ
แบบ
นั่น
เขามัน ในแบบของเราฮะนิ่งมาก
อิ่มแล้วมั้งตามใหญ่เลยอ่ะ อุ้ยเป็นจ่าฝูงแล้ว เป็นจ่าฝูง
มันพยายามหาของกิน
จ่าฝูงอุ้ยมันมาหาเลยอ่ะ เอ้ยมันขอ เธอขยักหัวมันจิ เอ้ย มารยาทดีมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นาราพาร์คเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีพื้นที่มากกว่า 3,130 ไร่ ใจกลางเมืองนาราเลยนะคะ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยของน้องกวาง เขาบอกว่ามีประมาณ 1,200 ตัวเลย
นี่พอมาถึงฝั่งนี้นะหน้าประตู
กองทัพกวาง
ตรงนี้แน่นกว่าทุกจุด ใช้คำว่าแน่นทุกจุด
คือตัวแบบนี้คือตัวที่นั่งคือเฉยๆมันอิ่มใช่ไหม
ใช่คงพักอยู่ นี่ เราพาทุกคนมาดูตรงนี้ด้วยนะ
มันคือประตูอะไรคะ
ชื่อเขาเขียนว่าประตูนันไคมงน่าจะเป็นประตูของเข้าปาร์คนี้แล้วมึงสวยและเก่ามาก ก็คือน้องก็เดินตามไปด้วย
เราสามารถซื้ออาหารให้กับน้องกวางได้ด้วยนะคะ โดยเมนูโปรดของเขาเนี่ยคือเซมเป้หรือข้าวเกรียบญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอร่อยหรือเปล่า แต่มันก็น่าจะอร่อยเพราะว่ากวางกินแบบสุดๆไปเลย
เนี่ยก้มแล้วก้มแล้วเห็นไหมเห็นไหม
กินหน่อยค่ะ มากินหน่อยค่ะ
ถ้าน้องก้มก็แสดงว่าน้องเอาด้วยเห็นไหม
อ้ามอ้ามอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นหรอ
ลูบหัวได้ลองจี้
แสงมันจะพอใช่ไหม
รู้สึกว่าแตะน้องได้ เอ้าเนี่ยถ้ามีแจะจังหวะแรกก็ต้องแตะเลย
กลัว แสงมันจะท้อนใช่ไหม
ใช่ น้องหนาว
ตัวนี้ยังมีจุดอยู่เลยอ่ะ
ก็ดังเด็กไงเราให้ตัวเด็ก
น่ารักค่ะ อยากได้กลับบ้านหนึ่งตัวกลับบ้านได้กันไหม
<chuckles> ก้มก้มไหม ไม่เอาแล้ว
อ้าว
อิ่มแล้ว
มี3ตัวแบ่งเขาหน่อย
รุนแรง
อย่าดุได้ไหม ตัวเนี้ยอะไรของเขาอะ ดมใหญ่เลย
ให้มันเช็คก่อนว่าไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วข้าก็ไม่ม
หมดีแล้ว
ข้าก็ไม่มี
ถ้ามันดมแล้วมัน
น้อง
น้องกำลังปล้น
ช่วยด้วย
น้องกำลังปล้นสะดม
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด เขาหิวอุ้ยเขาถ่ายเลย
แล้วเดี๋ยวมันจะรู้ว่ามันไม่มี
เขาบอกว่าถ้าจะกินดังโงะต้องมากินที่นารานะคะไม่รู้จริงหรือเปล่า ลองดู
ดังโงะ
อาริกาโต
ดังโงะ อืม
นุ่มไหม
กรอบนอกนุ่มใน